การประเมินผลการปฏิบัติงานข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายบริหารสถานศึกษา นายวิษณุกร ผ่องใส ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านตากแว้ง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตราด โรงเรียนชุมชนบ้านตากแว้ง ตั้งอยู่เลขที่ เจ็ดสิบสี่ หมู่ สี่ ถนนบ่อไร่ด่านชุมพล ตำบลบ่อพลอย อำเภอบ่อไร่ จังหวัดตราด มีหมู่บ้านในเขตพื้นที่บริการของสถานศึกษา หนึ่ง หมู่บ้าน ได้แก่ หมู่ที่ สี่ บ้านตากแว้ง เปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ข้อมูลบุคลากรของสถานศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้บริหาร หนึ่ง คน ครูผู้สอน เก้า คน ครูอัตราจ้าง หนึ่ง คน เจ้าหน้าที่ธุรการ หนึ่ง คน มีนักเรียนชายจำนวน เจ็ดสิบสอง คน นักเรียนหญิง หกสิบสาม คน รวมทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบห้า คน อัตลักษณ์ของโรงเรียน นักเรียนสุขภาพดี มีคุณธรรม ปรัชญาของโรงเรียน เรียนเด่น เล่นดี มีวินัย ใฝ่คุณธรรม วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนชุมชนบ้านตากแว้ง จัดการเรียนการสอนให้เป็นไปตามมาตรฐานการศึกษา ส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม รักความเป็นไทย ก้าวทันเทคโนโลยี มีสุขภาพดี อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และดำรงตนอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตอนที่หนึ่ง การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงาน ด้านการกำหนดนโยบายการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนมีการจัดระบบการประกันคุณภาพ และนำผลการประเมินไปพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา การกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ และแผนกลยุทธ์ การสร้างความสัมพันธ์และการมีส่วนร่วมของครูบุคลากรในสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และสังคม มีกิจกรรมที่แสดงออกถึงความรัก ความสามัคคี ระหว่างโรงเรียนและชุมชนอย่างสม่ำเสมอ เช่น กิจกรรมการทำบุญตักบาตรวันสำคัญต่างๆ กิจกรรมวันแม่ กิจกรรมการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า โดยได้รับการสนับสนุนเจลแอลกอฮอล์ล้างมือ หน้ากากอนามัย จากชุมชน ผู้ปกครอง และสำนักงานเทศบาลตำบลบ่อพลอย ถือเป็นความร่วมมือระหว่างสถานศึกษาและชุมชนอย่างแท้จริง ด้านการบริหารการจัดการเรียนรู้ มีการบริหารพัฒนาหลักสูตร การบริหารการจัดการเรียนรู้ การจัดการระบบและนิเทศ การจัดการเรียนรู้จากระบบการประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียน บริหารเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการเรียนรู้อย่างเป็นระบบ และเป็นปัจจุบัน มีสื่อที่เอื้ออำนวยต่อการเรียนรู้ โดยนำระบบการประกันคุณภาพการศึกษามาเป็นเครื่องมือและมาเป็นส่วนหนึ่งในการบริหารการจัดการ สามารถพัฒนาผู้เรียนได้เป็นอย่างดี และมีความยั่งยืน จัดหลักสูตรใช้อย่างเหมาะสมสอดคล้องกับสภาพปัญหาบริบทของท้องถิ่น โดยจัดกิจกรรมและรายวิชาเพิ่มเติมที่หลากหลาย ตอบสนองต่อความถนัด ความสามารถ และความเข้าใจของผู้เรียน ด้านการบริหารการจัดการทั่วไปของสถานศึกษา มีการจัดสรรงบประมาณออกเป็นสัดส่วนทั้งหมด สี่ ด้าน มีการบริหารและพัฒนาทรัพยากร บุคลากร การบริหารอาคารสถานที่ สภาพแวดล้อมและบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีห้องเรียนคุณภาพที่น่าดู น่าอยู่ และน่าเรียน มีการบริหารกิจการนักเรียน และระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน สนับสนุนครูให้จัดกิจกรรมให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ด้วยตนเอง มีการนิเทศติดตามอย่างสม่ำเสมอ ใช้ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างจริงจังและชัดเจน จัดห้องเรียน อาคารเรียน บริเวณโรงเรียนได้อย่างปลอดภัย สะอาด สวยงาม มีบรรยากาศที่เหมาะแก่การเรียนรู้ ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ มีการวางแผนและพัฒนาตนเองด้วยความรู้ ทักษะ มีคุณลักษณะสำหรับบุคคลผู้ดำรงตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา พร้อมทั้งส่งเสริมและพัฒนาผู้อื่นด้านความรู้ รวมถึงด้านการมีทักษะคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ครอบคลุมถึงการเป็นผู้นำชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ งานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย การมีภาวะผู้นำในการบริหารงาน มีความคิดริเริ่ม มีหลักการบริหาร โดยใช้หลักการมีส่วนร่วม ใช้ข้อมูลเป็นฐานในการบริหารการจัดการคณะกรรมการสถานศึกษา และชุมชนมีส่วนร่วมรับรู้ในการคิดวางแผนเพื่อพัฒนาสถานศึกษา ผู้เกี่ยวข้องมีความพึงพอใจ โดยการบริหารการจัดการสถานศึกษา มีการกระจายอำนาจในการบริหาร และประชุมสัมมนาเพื่อพัฒนาศักยภาพบุคลากรอยู่สม่ำเสมอ สามารถให้คำแนะนำ ให้ความรู้ ข้อแนะนำ ได้อย่างสม่ำเสมอ ตอนที่สอง การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรมจริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ มีความซื่อสัตย์สุจริต รักษาประโยชน์ส่วนรวม ไม่อาศัยหรือยินยอมให้ผู้อื่นใช้อำนาจและหน้าที่ของตน เพื่อแสวงหาประโยชน์ ปฏิบัติตามระเบียบและกฎหมาย นโยบาย และคำสั่งของผู้บังคับบัญชา มีความวิริยะอุตสาหะ ตรงต่อเวลา อุทิศเวลาให้แก่ทางราชการ มีจิตสำนึกที่ดี มุ่งบริหารต่อกลุ่มเป้าหมายผู้รับบริการ โดยไม่เลือกปฏิบัติ รักษาคุณธรรม ตามมาตรฐานวิชาชีพ และจรรยาบรรณวิชาชีพ รักษาภาพลักษณ์ความสามัคคีในองค์กร ชุมชน สังคม โดยนำโรงเรียนและชุมชนรวมกันขับเคลื่อนภายใต้วิสัยทัศน์ของโรงเรียนที่ว่า โรงเรียนชุมชนบ้านตากแว้ง จัดการเรียนการสอนให้เป็นไปตามมาตรฐานการศึกษา ส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม รักความเป็นไทย ก้าวทันเทคโนโลยี มีสุขภาพดี อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และดำรงตนอยู่ในสังคมอย่างมีความสุขตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง